สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางสำหรับคอหวยนะครับ วันนี้เป็นหวยฮานอยนะครับ หวยฮานอย ประจำวันศุกร์นะครับที่ 24 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ กลับมาให้แนวทางเช่นเคยนะครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บวกพิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 24 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ คัดมาให้เช่นเคยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราคัดมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับหวยฮานอย ประจำวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ หวยมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ คัดมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ วิ่งรูดไปที่ 1 นะครับ และก็ 4 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ จับคู่เจาะให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่เจาะจับให้ไปที่นะครับ 31 นะครับ 51 และก็ 91 นะครับสำหรับหลักหนึ่งนะครับ หลัก 4 มีมาให้เช่นกันนะครับ จับคู่เจาะไปที่ 44 นะครับ 46 แล้วก็ 49 นะครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวัน ศุกร์ที่ 24 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับให้ไปที่ 1 นะครับ และก็ 4 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดคู่เจาะก็ 31 51 91 นะครับ 44 46 49 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ